Workshop กับมาดามไวท์วันนี้ Manifest ด้วยการใช้ลมหายใจเสก ถ้าคุณได้ศึกษาคำสอนของเนวิล กอดดาร์ด คุณจะพบว่าเขาไม่เน้นการขอ แต่เน้นการรับ เขากล่าวว่า ถ้าคุณฝึกจิตให้รู้สึกว่าคุณมีสิ่งที่ต้องการไปแล้ว คุณไม่ต้องขอ แต่ด้วยการฝึกจินตนาการว่าคุณมีมันแล้ว คุณได้ฝึกฝนตัวเองให้พร้อมที่จะรับ คุณควรอยู่ในโหมดของการเปิดรับอย่างแท้จริง คำนี้สำคัญมาก คือคำว่า allowing หรือการอนุญาต ซึ่งคนส่วนใหญ่มักจะปิดการรับโดยไม่รู้ตัว ด้วยเขาชอบคิดและสงสัยว่าจะได้มาด้วยวิธีไหน เมื่อไหร่ อย่างไร นี่แหละคือการไม่รับ ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่เราจะมาฝึกการใช้ลมหายใจเสกของคุณ ให้ทำดังนี้ สมมุติว่าสิ่งที่คุณปรารถนาคือเงินจำนวน 1 ล้านบาท หรือจำนวนใดๆที่คุณคิดว่าเหมาะสม หาที่นั่งสบายๆ หลับตาลง ทาบมือขวาไว้ที่กึ่งกลางหน้าอก ตั้งจิตอธิษฐานโดยพูดในใจว่า จิตใต้สำนึกที่รัก ฉันต้องการให้เธอเสกเงิน 1 ล้านบาทให้ฉัน เอามือขวาลงได้ค่ะ หายใจเข้าให้ลึกลงไปถึงท้องช่วงล่าง ต่ำกว่าสะดือได้ยิ่งดี จงรู้สึกว่าคุณหายใจลึกถึงตรงนั้น และในตอนนี้ให้ขมิบก้นให้แน่น เพ่งจิตไปที่กึ่งกลางหัวคิ้ว ขมิบก้นไว้ตลอดเวลาในตอนที่หายใจออก แต่ไม่ใช่การหายใจออกปกติ แทนที่จะทำอย่างนั้น ให้เปล่งเสียงอา โดยรู้สึกว่าลมที่ออกกำลังถูกดันขึ้นไปที่บริเวณกึ่งกลางหัวคิ้ว เมื่อเสียงอา ยาวๆของคุณจบลง ให้คลายขมิบก้น แล้วทำแบบเดิมรอบที่สอง หายใจทางจมูกให้ลึกที่สุดเท่าที่จะทำได้ ท้องของคุณควรจะป่อง กลั้นลมหายใจ 2-3 วินาที เริ่มขมิบก้นไว้ หายใจออกด้วยการเปล่งเสียงออกมาดังๆว่า อา รู้สึกว่าท้องเพิ่งแฟบลง และดันอากาศขึ้นไปที่บริเวณกึ่งกลางหัวคิ้ว จดจ่อจิตไปที่บริเวณกึ่งกลางหัวคิ้ว เมื่อสุดเสียงอา ให้คลายการขมิบก้น ขอให้คุณทำมันด้วยตัวเองเป็นครั้งที่3ในรอบสุดท้าย เมื่อเสร็จแล้วให้ลืมตาขึ้น แล้วออกจากการทำสมาธินี้ได้ นี่คือการฝึกลมหายใจแห่งการเสก หวังว่าคุณจะตื่นเต้นกับการฝึกฝนนี้ เมื่อคุณหลับตา คุณหายใจ คุณมีสิ่งที่จดจ่อที่ต้องทำโดยสมาธิ คุณจะพบว่าคุณอยู่ในสภาวะคลื่นความถี่สูง ด้วยการฝึกฝนนี้ คุณได้เข้าไปอยู่ในวอร์เท็กซ์ วังวนแห่งพลังงานสูงสุดของคุณแล้ว ขอขอบคุณหนังสือ Living in the Vortex โดยอาจารย์วันชัย ประชาเรืองวิทย์